สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมารีวิวเยลลี่ลูกตา
ใช่แล้วนะคะทุกคน
มามีเป็นคนสั่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย แล้วก็แกะ ยังไง <laughs> มามีแกะให้หน่อย ก็คือตอนนี้นะคะ มือเราเปื้อนแป้งนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งอาบน้ำมานะคะ
เราก็อาบ
ผมเปียกเลย
ผมเราก็เปลี่ยนเนี่ยเราจะ
มามีไทยกงเล็บของมามีนะคลีด
ฉีก
ก็เดี๋ยว เราขอทำ
ไอ้แล้ว
นั่งอยู่เฉยๆอย่ามามีแกะให้อ่ะนั่ง
ดีจังมากเลย
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนรับค่ะ <laughs> การที่จะ มากินวันนี้นะคะมันแกะยากมาก
ใช่นะคะทุกค
โอ้ยอย่าบังกล้องสิคะทุกคน
น
วีนั่งลง
เอ้ยได้แล้ว
ว้าว อุ้ย ทุกคนมันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
ขอหน่อย เอ้ยแม่แก่หน่อย
โอเคหุย
หนูอยากเอาสีชมพู
โอ้ยคือเลย
แม่แก่สีชมพูให้หนูหน่อย
ชมพูค่ะ ชมพู แกะยังไงเนี่ย ตอนนี้เราสั่งมาแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนว่ามันแกะยังไง
เย่เย่เย่
ก็แกะไปเหมือน
แม่หนูแกะเองก็ได้
ดูสิมันจะเป็นลูกตา
ลูกตาแบบนี้เลย
มันใช่ไหม มันใช่ไหมอะทุกคนสอนวิธีแกะด้วยนะคะ
มัน
แล้วมันจะกินได้ไหมอะ
กินได้
กินได้มันจะกลัวทำไม
จะกลัวทำไมมันเป็นเยลลี่ ใช่กลัวทำไม
มีหนูแกะไม่เป็นนะ
แต่หนูแกะ
เดี๋ยวสิ
<laughs> วันนี้จะได้กินไหมอะ
ก็ได้กินอยู่แล้วกินไป แกได้หนูแกะ
เป็นแยมนะคะ เราจะเป็นแบบนี้เลยมันจะไม่มีแยมนะคะ แต่ อันที่ไม่มีแยมอ่ะเหนียวมาก
กินแล้วนะคะทุกคน
มันก็จะไม่มีแยม ก็
เป็นไงรสชาติ
อร่อยอ่ะเหมือนมัดเมโล่อ่ะมันไม่ใช่เยลลี่มันเป็นมัดเมโล่
ทำไมมันไม่
รสชาติมันเหมือนแบบมัดเมโล่
มีเลือดอะแม่ มันเลือดมา
มันไม่มีเลือดค่ะ
ทำไม
หมอมีสั่งแบบไม่มีเลือดมาค่ะ
อ่ะ
อ๋อเหรอ ใช่ค่ะแบบนี้มันไม่มีเลือดค่ะ แต่แบบที่เซเว่นนะคะ มันมีเลือดค่ะ ก็กินแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า เหนียวดี
คืออะไร ไอ้หล่อน มันบุกเอา มันบี้หมดแล้วนะ
เล่นเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะคะ
แกะยากจัง
เรากิน นี่อันนี้เรากินเป็นสีแบบ สี เหลืองต่อไปมันก็จะเป็นสีเขียว ติดถูก แต่ว่าแบบ อันที่มันไม่มีไส้อะมันจะเหนียวมากเลยแบบ ติดเลยอะเนี่ย
แม่อย่าขยี้มันนะ
ติดมากอะ
เดี๋ยวมันเละเดี๋ยวหนูแกะไม่ได้
ทุกคน อันนี้
แกะไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่มันมีสั่งอันที่มีไส้ให้หนู
หนูอยากกินสีฟ้า
ไม่ทำว่าหาย เอาไป
ขอบคุณจะ เอาสี
เฮ้ย
นี้มา
เดี๋ยว ดูสิ
จริ
ทุกคน
งๆดูด้านข้าง
ดูด้านข้างสิ สีดำแล้วก็สีดำงู
แล้วก็สีดำแล้วก็
อันนี้หลอกลวงกัน ชาวบ้าน
สี
สีฟ้าค่ะ
ฟ้าแล้วก็สีดำด้วย
สีฟ้าแล้วก็สีเขียวค่ะโอ้โห
แล้วก็สีเขียวค่ะ
ทางไงอันขา ทุกคนอย่าไปบี้มันนะคะเดี๋ยวมันจะแตก
มันจะเละ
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 มันจะเละแบบนี้นะคะที่เราแกะเนี่ย
มามี ใคร มามี
ปกติมามีสั่งให้มีไส้ด้วยนะ
แม่ มาขยี้ทำไมอะหนูแกะไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยว ก็ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะก็บ๊ายบาย ก็ไปกินก่อนกันนะคะ
แกะไม่ได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย